สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ ช่วงฤดูใบไม้ผลิ ของเยอรมนี ช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะอยู่ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมค่ะ ถ้าจะนับวันตามปฏิทินแล้ว เขาก็จะถือว่า วันที่ 27 มีนาคม คือวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิค่ะ และในวันนี้ชาวเยอรมันก็จะหมุนเข็มนาฬิกาให้เร็วขึ้นมาอีก 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้ช่วงเวลากลางวันให้ยาวนานขึ้นนั่นเองค่ะ และเมื่อถึงเดือนตุลาคมจึงจะเปลี่ยนกลับมาใช้ช่วงเวลาของฤดูหนาวอีกครั้งหนึ่ง สรุปง่ายๆก็คือในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน เวลาที่เมืองไทยจะเร็วกว่าเยอรมัน 5 ชั่วโมง และช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว เวลาที่เมืองไทยจะเร็วกว่าประเทศเยอรมัน 6 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ฤดูใบไม้ผลิเป็นช่วงเวลาที่ทุกๆคนรอคอยค่ะ มองไปทางไหนก็จะเจอแต่ดอกไม้สวยๆ และความเขียวขจี ธรรมชาติและผู้คนได้เวลาออกมาทักทายกันแล้ว หมู่มวลดอกไม้ที่หลับไหลมานานในช่วงฤดูหนาว ก็ได้เวลาออกมาเผยโฉม ผลิบาน อวดความสวยงามกันในช่วงเวลานี้ หมู่มวลดอกไม้ต่างก็เริงร่าท้าทายแสงแดด นี่คือช่วงเวลาที่ชาวเยอรมันทั้งหลายรอคอย อุณหภูมิในช่วงนี้ก็จะอยู่ประมาณ 10-15 องศาเซลเซียสนะคะ ความงามของดอกไม้ในช่วงฤดูนี้เป็นอะไรที่พิเศษจริงๆค่ะ หมู่แมลงก็เริ่มโบยบินออกมาหากินหาอาหารตามธรรมชาติ สรรพสัตว์และผู้คนก็ออกมาเริงร่าต้อนรับฤดูใบไม้ผลิค่ะ ผู้คนต่างก็ทยอยออกจากบ้านมารับแสงแดดเดินเล่นตามสวนสาธารณะ ปิกนิกออกกำลังกาย พบปะสังสรรค์กันในช่วงเวลานี้ล่ะค่ะ แต่สิ่งที่น่าเบื่อในฤดูนี้ก็คือ ฝนค่ะ แต่ก็นั่นแหละนะ ถ้าไม่มีฝน ดอกไม้คงไม่สวยงาม และต้นไม้คงไม่เขียวชอุ่มให้เราได้ชื่นชมความงามของมันนะคะ สรุปโดยรวมแล้ว ฤดูใบไม้ผลิคือฤดูแห่งความสวยงามและชีวิตชีวาค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ก็แพ็คกระเป๋ามาเที่ยวเยอรมันกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ